สิ่งที่ไม่ควรเชื่อสิบประการ พระพุทธเจ้าแทนที่จะตรัสเหมือนกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ที่เคยพูดแล้ว ที่เคยพูดมาแล้ว พระองค์ไม่ได้ทรงสรรเสริญคำสั่งสอนของพระองค์ และก็ไม่ทรงติเตียนคำสั่งสอนของศาสนาอื่น แต่พระองค์กลับตรัสอีกแบบหนึ่ง การพูดแบบนี้เป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน คือพระองค์ได้กล่าวถึงสิ่งที่ไม่ควรเชื่อสิบประการโดยตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงฟัง มาอนุสวเนนะ อย่าเพิ่งเชื่อโดยฟังตามกันมา มาปรัมปรายะ อย่าเพิ่งเชื่อโดยถือว่าเป็นของเก่าเล่าสืบสืบกันมา มาอิติกิรายะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะข่าวลือ มาปิตกะสัมปทาเนนะ อย่าเพิ่งเชื่อโดยอ้างคัมภีร์หรือตำรา มาตกเหตุ อย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดเดาเอาเอง มานยเหตุ อย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดคาดคะเน อนุมานเอา มาอาการปริวิตกเกนะ อย่าเพิ่งเชื่อโดยตรึกเอาตามอาการที่ปรากฏ มาทิฏฐินิชชานักขันติยา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าต้องกับความเห็นของตน มาภัพพลูปตา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดควรเชื่อได้ มาสมโนโนคลูติ อย่าเพิ่งเชื่อว่า ผู้พูดนั้นเป็นครูของเรา สรุปแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเหตุสิบประการนี้